สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องวรรณกรรมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนิยายเรื่องฆ่าหมาป่าของพีต้ากันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกันเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปแกะกันนะทุกคนสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะก็คือนี่เลยนะครับ แว็บแรกที่เห็นก็คือหัวใจแทบจะไปตกที่ตะตุ่มนะฮะแล้วก็ น่าจะเกิดจากตอนที่ขนส่งมานะฮะแต่เราก็ยังมั่นใจนะว่าข้างใน จะห่อบับเบิ้ลแบบหนา นะฮะก็ ภาวนาอย่าให้น้องข้างในเป็นอะไรก็แล้วกันนะฮะอันนี้ก็แบบ ที่แรกก็ตั้งใจไว้ว่ายังจะไม่ได้สั่งมาอ่าน เพราะว่ารอให้ออกมาครบแล้วค่อยสั่งมาอ่านทีเดียวเลย แต่ก็ด้วยความที่แบบ มันทนไม่ไหวอะเนาะคือช่วงนี้จะบอกว่ากดหนังสือมาเยอะมากนะคะกดสั่งมาเยอะมาก ซึ่งฆ่าหมาป่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ กดสั่งมาล่าสุดอันนี้คือสั่งมาจากสำนักพิมพ์โดยตรงเลยนะครับ ในรอบ สัปดาห์หนังสือรอบไปรษณีย์ที่ผ่านมาก็คือ กดสั่งวันสุดท้ายนะก็คือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ที่แรกอ่ะ ตอนที่พัสดุโทรมาบอกว่าพัสดุมาถึงแล้วเราก็งงว่าเฮ้ยเราสั่งของไปตอนไหนวะก็เลยนึกขึ้นได้ว่ากดสั่งหนังสือไป ที่แรกก็คือลืมไปแล้วนะครับทุกคน สำหรับฆ่าหมาป่านะครับของพีต้าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนนะฮะรอให้ออกมาครบทุกเล่มนะคะซึ่งตอนนี้ก็ออกมาสามเล่มแล้วซึ่งก็มีทั้งหมดห้าเล่มจบนะครับเราก็เลยกดมาทั้งสามเล่มก่อนก็คือเล่มหนึ่งเล่มสองแล้วก็เล่มสามที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปแกะ กล่องไปพร้อมๆกัน โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องยังปลอดภัยดีไหมทุกคน โอเคนะครับโล่งอกนะฮะก็คือห่อยังปกติดีนะฮะยังไม่มี รอยฉีกขาดนะครับทุกคน อ่าอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือของแถมนะครับที่ได้มา อันนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งนะครับทุกคน เล่มหนึ่งนะครับ คือเล่มหนึ่งกับเล่มสองอ่ะ ไม่มีจีบีนะคะ ตอนที่เรากดสั่งไปเขาก็บอกว่าว่าจีบีก็คือไม่มีแล้วเล่มหนึ่งกับเล่มสองหมดไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเล่มหนึ่ง นี่นะคะปก ปกเล่มหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นปกเล่มสอง ส่วนอันนี้เป็นเล่มที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะคะ ก็คือโดยส่วนตัวเราชอบปก เล่มที่สามมากนะคะ คือชอบโทนสีนะคะ ออกเป็นแนวแบบบราวน์นะคะ สีทองน้ำตาลนะสวยมากนะครับ อันนี้ก็ได้จีบิมา เล่มที่สาม เป็นจีบินะฮะ สองตัว ก็ต้องบอกว่า โล่งมากนะคะ ที่น้องยังปลอดภัยดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเอาล่ะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะขอตัวไปอ่านก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปให้ดูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ชมจนจบคลิปนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมนะฮะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ